สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆมาแค่ในรอบเช้านะครับรอบบ่ายเนี่ยผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมเนาะรอบเช้ามา วิ่งรูดที่เจ็ดนะครับเจ็ดหก หกเจ็ดนะครับในรอบปกติเนาะก็คือมารอบเดียวนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับเนาะในรอบบ่ายไม่มาเลยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ เมื่อคืน ผมคิดคำนวณไว้นะครับพี่อัดคลิปไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เนาะแต่ว่า ง่วงนะครับผมก็เลยหยุดไว้ก่อนนะครับ ก็เลยตอนเช้าก็เลยมาอัดคลิปต่อนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆ ในรอบเช้านะครับผมให้วิ่งศูนย์เนาะรูดแปดไปนะครับเนาะตัวประกบคู่ก็ประมาณนี้นะครับ สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่ แปดศูนย์เก้านะครับ ศูนย์แปดสามนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะเป็นที่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับผม แปดสอง แล้วก็แปดเจ็ดนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ แนวทางรอบบ่ายผมได้ ตัววิ่งผมได้ให้สามนะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลขหกนะครับผม ประกบคู่ สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสาม หกเก้านะครับผม อืมทำไมหกสามสามหกเนาะผมเขียนซ้ำนะครับพี่ๆไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราได้เขียนไปแล้วไม่แน่นะครับ สามตัวนะครับ สามหกเก้า นี่เลยสามหกสามนะครับให้เลขหามไปเลย หกเก้านะครับ หกเก้า หกสามนะครับ สามศูนย์ สามห้านะครับพี่พี่ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี เนาะถ้าชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะถ้าไม่ชอบก็ รับชมเป็นแนวทางก่อนนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มารอบเช้ารอบเดียวเนาะวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ